สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตามสัญญาเลยนะคะ บ่ต้องสงสัยว่าเป็นหยังนะคะ ลินจั่งมานอนเกยตื้นอยู่ตรงนี้นะคะ มื้อนี้นะคะ ตั้งใจมาอาบแดดนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดไม่แรงมากนะคะ แดดแบบว่าอ่อนๆนะ น่าอาบแดดนะ ช่วงนี้นะคะ ดิฉันกำลังตกผู้ชาวอังกฤษอยู่นะคะ กำลังคุยกับหนุ่มอังกฤษอยู่นะคะ ดิฉันก็เลยเริ่มจะมาอาบแดดนะคะ เข้าสเต็ปเดิม หญิง ฉันเข้าสเต็ปเดิมอีกแล้ว ฉันมีความรักอีกแล้ว ฉันกำลังแชทอยู่กับหนุ่มอังกฤษอยู่ ฉันก็เลยเข้าสเต็ปเดิม ฉันก็ต้องเริ่มมาอาบแดดอีกแล้วเธอ ฉันบ่ได้อาบแดดนานแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้มาเปล่าๆนะคะ ไม่ได้มาเฉยๆ ที่ฉันจะมาบอกเคล็ดลับการอาบแดดยังไงให้ดูผิวดีนะคะ หญิง ฟังทางนี้นะคะ ไผอยากปัง ไผอยากผิวเลิศ ฉันบ่ได้ปิดบังเคล็ดลับอีหยังเลย ฉันจะบอกเธอเบิดเปลือกเลยนะคะ ก่อนที่ฉันจะเดินได้เข้ามาในวงการเมียฝรั่งนี่นะคะ อันดับแรกเลย ฉันเริ่มมีความรักช่วงนั้นคือตอนนี้เลยเธอ ฉันก็ต้องเปลี่ยนสีผิวฉันซะก่อนนะคะ เพราะว่าฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เขาจะชอบผู้หญิงผิวสีแทนนะคะ ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหม มื้อนี้อาจจะดูแบบกึกซึกจักหน่อยนะ เพราะว่าฉันบ่ได้แต่งหน้าเลย ฉันกะมาเอาแสงแดดเต็มที่ แต่ว่าจริงๆแล้วการอาบแดดคุณสมควรที่จะใส่หมวกหรือว่าทาครีมกันแดดแบบหนาๆหน่อย โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้าแบบพี่ลินนะคะ พี่ลินก็จะโปะแบบครีมกันแดดหนาๆหน่อยนะคะ ช่วงใบหน้าน่ะนะ บ่เวิ้นเวอร์นะคะ จะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆเลยเธอ ย่างออกไปร้านค้า ย่างออกไปในบูธในหยังก็แล้วแต่ ย่างออกไปร้านค้าตอนนี้แล้วไปซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ไปซื้อเลย หญิง ขวดหนึ่งบ่กี่บาท น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเรานี่แหละ ใช้ดีเลิศประเสริฐศรีอีหลี เธอ ยี่ห้อใดก็ซ่างเธอเลือกเอานะคะ น้ำมันมะพร้าวทาก่อนที่จะอาบแดด ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะ ช่วงเช้าช่วงเย็น อาบแดดช่วงเช้าได้รับวิตามิน ผิวสวยนะคะ อาบช่วงเช้าถึง 10 โมง หลัง 10 โมงถึงเที่ยงถึงบ่าย 2 ห้ามอาบนะคะ เพราะว่ามันเป็นแดดที่แรงแล้วก็มีรังสี UV ค่อนข้างที่จะอันตรายต่อผิวนะคะ ถ้าหลังบ่าย 2 ไปแล้วคุณสามารถอาบแดดได้ เธอบ่ต้องอาบทุกมื้อก็ได้หญิง แดดเมืองไทยบ้านเฮาอาบคราวเดียวก็ดำนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะอาบแดดนะคะ ลินแนะนำให้คุณใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวทาผิวก่อนที่คุณจะอาบแดด เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวมันจะทำให้ผิวเราคล้ำแทนสม่ำเสมอนะคะ สม่ำเสมอแล้วก็ผิวเธอก็สิบ่กระด้างกระดาว อ้วนกระด่างกระดำ กระด้างกระดาว เพราะว่ากระด่างกระดำมันจะทำให้ผิวเราดูผิวสีแทน มีสุขภาพดีนะคะ บ่แม่นว่าดำกึกซือกกิกซีก เอาจริงๆ ถ้าอาบแดดอาบแบบใดก็ได้ อาบแบบใดก็ดำคือเก่า แต่ดำยังไงแทนยังไง ให้ดูมีสุขภาพดี ดูเฮลตี้ คุณต้องใช้น้ำมันมะพร้าว อันนี้เคล็ดลับเลย เคล็ดลับ บ่ได้เคล็ดลับแล้ว ส่วนมากสาวสายฝอส่วนมากเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลินก็มาบอกว่า ถ้าผู้ใดบ่รู้นะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ แล้วอีกเคล็ดลับหนึ่ง เวลาที่คุณอาบน้ำ เวลาที่คุณอาบน้ำ ทำให้ผิวเราดูสมูท ผิวเรียบ ผิวเนียนนะคะ คุณสมควรที่จะใช้ใยบวบนะคะ ใยบวบขัดผิวนะคะ ใส่ทุกมื้อนะคะ เอา ครีมอาบน้ำอะไรก็แล้วแต่หยดใส่ใยบวบ ใยบวบบ้านเฮานี่ ถ้าไผบ่อยากซื้อย่างออกไปกลางทุ่ง ไปหาเก็บเอาบักบวบนะคะ ไปเอาหาเก็บเอาเลยบักบวบแห้งนั่น เอามาเคาะเคาะเคาะ เอาไปตากแดดไว้ เอามาหยองใส่น้ำนะคะ เอาไปซักแล้วก็เอามาทำเลย คุณไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์ ย่างออกไปนำบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากนะคะ ใยบวบดีมาก บอกไว้เลยว่าดีมาก ทำให้ผิวคุณสวยได้นะคะ เอามาถูผิวอาบน้ำทุกมื้อ ใช้ไอ้ครีมอาบน้ำโรยลงไปแล้วก็อาบถู ผิวคุณจะสมูทมาก ผิวคุณจะเนียนมาก ใยบวบนี่ดีมาก พี่ลินบอกเลยค่ะ นี่ขั้นตอนที่แบบว่าคุณไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร ใยบวบขัดผิวตอนอาบน้ำนะคะ น้ำมันมะพร้าวตอนอาบแดด หรือชโลมทุกวันได้ ใช้ทุกวันได้ หลังจากที่คุณอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็คือแบบว่าผิว ถ้าช่วงที่ผิวเฮาอาบน้ำเสร็จ ผิวเฮาแบบว่าเป็นเปียกหมาดๆ อย่างประมาณนี้แหละ คุณก็เอาน้ำมันมะพร้าวหยดหยดหยดนิดนิดนึงเนี่ยมาชโลม มาชโลมนะคะ ถูถูถูนำตัว ผิวคุณจะสวยสุขภาพดีมากนะคะ อันนี้นะคะ บ่ได้เว้าเอา เพราะว่าพี่ลินเคยไปนะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวกับแฟนที่หัวหินนะคะ ไปนั่งอาบแดดที่หัวหิน พี่ลินจะทาน้ำมันมะพร้าวทุกครั้งที่พี่ลินออกอาบแดดนะคะ มีผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าพี่ลินทาอะไร พี่ลินใช้อะไร ทำไมผิวพี่ลินแทน ดูสวยดูแทน ดูนี่จังเลย อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะ ฝรั่งเขาพูดนะคะ ดิฉันก็เลยเอามาบอกต่อให้สาวๆ แบบว่าสวยแบบประหยัดไงเธอนะคะ อาบแดดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ลินขอแนะนำเลยนะคะ พี่ลินขอแนะนำให้ทานวิตามินซีเป็นประจำนะคะ วิตามินซี 500 กรัม 1,000 กรัมนั่นแหละ มันจะมีขายตามร้านขายยา ตามร้านขายพวกวิตามิน พวกอะไรอย่างเงี้ย คุณพี่ลินทานไปเลยนะคะ 2,000 เพราะว่าพี่ลินจะมีวิตามินซีของพี่ลินอยู่ เป็นวิตามินซีที่เป็นแบบเม็ดนะ พี่ลินไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ อยู่ข้างใน คือจะเป็นวิตามินซีที่เป็นแบบเม็ดอะ ประมาณ คุณก็ไปซื้อมาก็ได้ คือประมาณ 500 กรัมหรือ 1,000 กรัม ถ้า 1,000 กรัม ถ้าวิตามินซี 1,000 กรัม คุณก็ทานแค่เม็ดเดียวต่อวันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า 500 คุณก็ทานแค่ 2 เม็ด นั่นแหละ พี่ลินจะทานวิตามินซีควบคู่กันกับการดูแลผิวแบบนี้ด้วยนะคะ มันจะทำให้สีผิวคุณดูไบรท์ ดูแทน ดูมีสุขภาพดี เพราะว่าถ้าเกิดแทนแล้ว ถ้ามันดูเงา ดูสว่าง มันก็จะดูเฮลตี้ ดูสุขภาพดี อันนี้ฝรั่งจะชอบมากนะคะ ฝรั่งจะชอบมาก แต่ว่าจริงๆ แล้ว มันก็มีผู้หญิงที่ขาวๆ หลายคนที่เขาก็ได้แฟนฝรั่งอะนะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มายเรื่องผิวเรื่องอะไร มันขึ้นอยู่ที่จิตใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงที่คุณสตาร์ทใหม่ๆ เนี่ย ในช่วงที่คุณเริ่มต้นเนี่ย คุณควรจะทำอะไรที่ให้มันดูเตะตานะคะ ให้มันดูเตะตาฝรั่ง ให้มันมีแบบ ดูแบบเตะตาฝรั่งนิดนึงไงเธอ อะไรเนี่ย คือหน้าตาดีผิวสวย ดูเฮลตี้ ดูสุขภาพดี ใครก็อยากมองถูกไหมคะ นะ ไม่ใช่ว่าดำกระดังกระดาว ดำแบบสกปรกนะ เขาก็บ่เอานะเธอ ดำแล้วเราต้องดูสะอาด ดูสุขภาพดีด้วยนะคะ อันนี้แหละเคล็ดลับง่ายๆ ฉันก็สิอาบแดดตกผู้ต่อไปนะคะเธอ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรดีๆ จะเอามาแบ่งปัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะคะ อย่าขี้โกงนะคะ บ๊ายบายค่ะ